Babey what you came Lightman like strikes every you this is for เราจะทำทั้งหมด6 e x e ซ c i s e e x e ซ c i s e ละ40วิพัก10วิและควรทำอย่างน้อย1รอบขึ้นไป เราจะย่อลงไป3สเต็ปแล้วกระโดดนะคะท่าแรกก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะเราจะใช้ท่านี้เป็นท่าวอร์มอัพเนื่องจากเราออกกำลังกายสั้นแต่จะต้องมีประสิทธิภาพต่อไปเราจะย่อสอสเต็ปล้วกระโดด ถ้าใครเหนื่อยเราไม่จำเป็นต้องกระโดดสูงค่ะแต่เราต้องย่อต่ำๆลงไว้เพื่อให้ได้กล้ามเนื้อต้นขาและกล้ามเนื้อสะโพกด้วย เยียมมาค่ะวอร์มอัพท่าแรกก็จบไปแล้วเราจะมาทำท่าที่สองดังกี้คิกอยู่ในท่าสขาเราจะเริ่มด้วยขาขา Rather be a coward when our words collide Gonna drown you out before I lose my mind I can't find your silver lining I don't mean to judge But when you read your speech it's tiring Enough is enough I'm covering my ears like a kid. O que ย่ยม yeah, มากค่ะยกขึ้นลงชาๆเน้นๆปลายเท้าชี้ลงพื้นตอนยกขึ้นครังไว้นิดนึงก่อนลงเพื่อเน้นที่กล้ามเนื้อสะโพค Don't speak when you spit your venom keep it shut I hate it when you hear and preach Judge a new messiah cause your theories catch fire I can't find your silver lining I don't mean to judge But when you read your speech it's tiring Enough is enough I'm covering my ears like a king When your words mean nothing I go la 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 i turn it up the volume when you speak Cause if my heart can't stop it I'll find a way to block it I yeah, go live, I love When our words collide Gonna drown you out before I lose my mind I can't find your silver lining I don't mean to judge But when you read your speech It's tiring, enough is enough I'm covering my ears like a kid. เยี่ยมมากค่ะเพื่อนๆครึ่งทางแล้วทุกคนทำได้เราจะต้องมีสะโพกที่สวยกลมกึงตึงแน่น Every time she moves, and everybody's watching her. it be this way เตรียมตัวในท่ากรุดบปิดเราจะนอนหงายหลังท่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์แต่ถ้าใครมียางยืดแรงต้านก็จะดีมากๆเลยค่ะเพราะจะทำให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Why it's got to be this way ส10นาทีปรับสะโพกให้กลมเด้งก็จบกันไปแล้วถ้าใครพอมีเวลาที่จะคูลด,ดาวน์ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านบน หรือจะพอแค่นี้ก็ตามสะดวกแล้วแต่เวลาเลยเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย